โอ้ยพี่น้องเอ้ยโคตรดีดอเนาะ มึงแน่ลูกกันได้ไหม อันนู้นว่ามินนะอันนู้นว่า แค่2,500
อันนี้นะ มาหลายรอบแล้วข้ารอบเดียวรอบเดียวไปเลยลูก โอ้เพลงที่มันจะทำแป้นเร็วนี่
มัน อย่ามันแข็งเด้
บ่ข้าเลิกรวยไปเลยลูก
คาดรวดเดียวไปเลยจัดไป มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วใช้ดอกเอาขนมอยู่ขนมให้ อันนี้ของนี่พี่ดอกเอาตัวนี้ไปให้ปู่กับย่า กับอันนี้พร้อมดูละ ใช่ละ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาสี่อัน คือเห็นสองอันเนาะบัดนี้ สงสัยห่านเพิ่นจับให้บ่เบิดเนาะพี่น้องเอ้ย เอาให้ย่าได้สะลูก ให้ย่าพร้อมลูกล่ะ ใช่
อะไรเนี่ยเหรอ
ให้ย่าพร้อมลูก <laughs> บ่ฮู้กันซ้ำเนาะ
ขนมปัง
กี่ว่ามีแต่สองเท่านะ มีคนมาเพิ่มเนาะมื้อนี้ได้บ่คู่กัน
นี่ครูมาเพิ่มแล้ววันนี้
เราต้องใจมา
มาลงใต้ก็มากี่ว่าสองมีแต่สองเท่าเจ้าก็เลยซื้อมาสองอัน
ได้มาลำน้ำ ท่านได้ดำคนว่า
โดย อันนั้น
ท่านได้ดำขึ้นมาน้ำช่วยวันนี้
เพิ่นท่านได้ลำบ่ ก็เลยมาลำซอยมื้อนี้เนาะโอ้โดย คนน้อย
น่ามึงกันเนาะ
คนหน่อยเอ้ยป้ามันกระตากันเด้อ
โดย
ไปแล้ว
มาไถหน้าอีกก้อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ไปหน้าอีกแล้ววันนี้
มาไถหน้าให้ปู่กับย่าก่อน ใช้ เอิ้นป้าลุงกินน้ำหน่อยกว่า อิ่มได้ ฮะ อิ่มได้เอาสบายดีป้าลุงได้สนุก
สบายดี
โดย ระวังเด้อพ่ออวยรถได้ลูกหล่ะบ่พาลงรถมาเลยลูก <laughs> อ้าว ไห้นี่แข็งว่าพ่อคือเด็กบ่ลึกแท้ดิ ฮะ ใจฮ้อนว่ามันยังเลย <laughs> มาสวยเลยเฮ็ดทำท่าเร่งรถเลย <laughs>
ไปลูกเหรอ
อย่าลง
ไปหน้า
อยากลงก็ลงไหนลงยางหิมพี่เด้อ ไม่รุ่นไทยหน้าดีดอเนาะ <laughs> นำก้นพอแล้วพู ดึงส่งขึ้นลูกละ ดึงส่งขึ้น นั่นน่ะดึงขึ้นสูงๆ
มาเนาะ
มาแม่ดึงขึ้นให้ก่อนมา ส่งนะแม่ดึงขึ้นให้ก่อนลูก เอาขึ้นไปซะได้ลูกล่ะ
ทั้งขวดมันทั้งสายมันประมาณนั้น
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะ
แล้วแขกเขา
พอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แวะมาไถนาให้ปู่กับย่าอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่นี่ก็ยังดื้ออยู่พี่น้องเอ้ยลงเพิ่นลงมาไถได้2-3คลอง เพื่อมาฮอดพี่น้องเอ้ย เอาลูก ดึงขึ้นลูกละ จ้ะพี่น้องเอ้ย เป็นอะไร <laughs> อ่อนบ่ให้นี่
ธรรมดาอยู่
ธรรมดาบ่
อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> โดย
อ่อนอยู่ที่อ่อนไปให้
ระวังนะลูกระวังดึงขึ้นส่งนะลูกละ ดึงขึ้น
ลงมาถ่ายหน้าให้อีกแล้วมื้อนี้
แต่มัน เบิดจักมัดให้นะให้อันเฮาคาดว่านี่
เบิด60ปลาย
ยังเดืออยู่ติ
กล้าเขา70ปลายเมื่อวานเนาะ
โป้ให้นี่ก็สิบ่เบิดประมาณเดียวกันพุ่นบ่ซะ
บ่อันนี้มันน้อยฮะมันยาวอันนั้นมันใหญ่กว่านี่ ไม่ทำกันนะ
ช่วงสีซ้ำกันแท้เพราะว่ามันคือกุ้งกวงกลัวหั่นนะให้นั่นใหญ่กว่าบ่
ไอ้นั่นใหญ่กว่า
โอ้หั่นเนาะช่วงนี้มา
อันนี้มันยาวได้ชื่อได้อันนี้
หายันเบิดอยู่ประมาณนั้น
มัน40ปลายได้
40-50พุ่นจังเนาะ เอาขนมทงใหญ่มาสู่ย่ากินบ่ลูก
ทำกันได้ก็ให้กันเลย
อันนี้เจ้าอิ่มนะบ่นี่นะ อิ่มแล้ว ไปแกะสู่ย่ากินอยู่ฮะบ่ได้เฮ็ดเวียกหรอกแม่วะขนมสู่ย่ากิน <laughs> วางดูดมือลูกละ เอามือละให้พี่น้องระวังเด้อลูกเด้อพ่ออ่วยมาเด้อ เอ้าเอ้าเอ้า พ่ออยู่บ่กล้า
คอยอยู่ห่างจากขาโคโคน
จะขาดโหโกนติ
น่ะก็พูดอยู่ว่ามันขาด
อ๋อ
ดึงมาบางอย่างไปได้ห่าอยากขาดโคโคน
ขาดมันบนมัน อ่อนแล้ว
หญ้าบุมีหักขาดโคโคน
บ่มีหญ้าขาดโหโกนติมันอยากหยาบบ่นะ หยาบบ่หรือว่าแนวใด
บ่ว่าได้หยาบปานไหนมันห่างมันบอลมันขาดมันเป๊ะเลยได้
โอ
มัน้ขาดลาบเลยได้
ใช่เลย
สบายดีเด้
สบายดี
อโดย
มันเป็นดินทราย ดินทรายเนี่ยมันแบบมันหัดเงามัน
มันหัดเหงามันเนาะ
โดย
พอน้องตายพี่น้องเอ้ย มา ซอย
โดย
ท่านได้ดำบ่ทางผู้
ยังอยู่
อ่ะให้ย่าแก้ให้มือถือกล้อง
จักประมาณวันอาทิตย์พู้นแหละ
ประมาณบันทิตบ่ยังบ่ทันได้แหกบ่
ยังอยู่
ขาดมันยังสั่นอยู่ดิ
งานมันกระจายพูดเนาะ
มีดก่อนเด้อเอามีดเจาะรถมันจะ
เอามีดเจาะรถมันจึงปากกว้างเนาะ เออพ่อคือหยุดได้บาดนี่ ฮ้อนแดด <laughs> บ่ได้เอากรุ๊ปงามลงมาใส่บ่ โอ้ยมีมีดอยู่กะ
มีมีดอยู่
เออได้เพิ่นมีวิชาของเพิ่นได้มีวิธี
เอาไหมเอา
<laughs> โอ้ยบ่แม่นจะกินน้ำบ่ <laughs> อยากกินน้ำบ่จักโดยสบายดี มาไถนาอีกก้อนมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะ
แค่บ่เบิ่งหาญาทีมเบิ่งเบิ่งหาทีมเบิ่งเด้อเด้อทีมมันบานกันเด้อ
<laughs> ผู้หลานก็ย่างเลยหลานก็บ่ลงได้ได้ลูกเอ้ยบัดนี้ให้ตัวพ่อไทยนะปู่แล้วเพิ่นว่านพุยได้พุ่นน่ะ ปู่ว่านพุยแล้ว
เอาใส่คุ้มเลยแบบนี้บ่ได้ ฮ้อน
มันฮ้อนบ่ มันไหม้หน้าบ่ ไถแล้วก่อนลูกเอ้ย ไถแล้วจังคาด โอ้ยพี่น้องเอ้ยโคตรดีดอเนาะ มึงแน่ลูกกันได้ไหม อันนู้นว่ามินนะอันนู้นว่า อันนู้นมินไม่ไหวเราไม่รุ่นดีแล้วอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ยมื้อที่สองละสิ้นแน่นะอันนี้
ดูไปอย่างเงี้ย
ดูไว้
นี่คือไปอย่างเงี้ย
โดย
คือไปก่อน
คือไปก่อน <laughs> ใส่ให้มือละให้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ลงลูกละปูบ้านพุยได้ด้วย หน้าบ้านเราก็งามอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนะเนาะ พอดีเลยที่ห้างพี่น้องเอ้ย เล็บเด็ด โอ้มื้อนี้คึกคักกว่าเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ คล่องเลยเนาะคล่องกว่าเก่าเลยมื้อนี้ เดี๋ยวมาอีกมื้ออื่นลึงอีกแล้วเนาะ ลึงกว่าเก่าอีกแล้วมื้ออื่นนี่ <laughs> โอ้ อันถ้าปูกับพี่น้องเลยเนาะจ๊อกแจ๊กเราก็ได้ แต่มาดำซื่อๆบัด พอได้อยู่พี่น้องเนาะถ้าบัดจับรถไถดูแน่บัด บาดเจ็บขาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พอแซนก็ได้มาถ่ายให้ก่อนมื้อละงานพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ออกไปถ่ายคลิป คือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่จะ พ่อบ่ต้องไปเลย
มื้ออื่นนะอ้าวบ่ไทยจังไดนาปูทันได้แล้วนะลูก น่ะนั่นก็ให้ทั้งเทิงพุ่นก็น้ำเปิ้นเวิ้นอยู่พุ่นน่ะ ไปให้ปู่กินให้ปู่กับย่ากินน้ำในก็ลูกละขนมถุงบักใหญ่หนึ่งเบิดบ่ มันเดี่ยวยากบ่
เอามันจำเจ้าแล้ว
เออมาพี่สะลูกละเฮามาพี่ เออมาพี่มาพี่ เออ
ยังไม่ได้หัวได้นี่นะยังทันได้ไปได้แถวนี่เฮ้ยได้อยู่เฮ้อเฮ้อ
แดงน่ะ
ฮะ
น้ำแดง
น้ำแดงน้ำใช่ดุ เออน้ำพุนมันเลงนะน้ำพุนตะกะ
น้ำตะกร้าแดงเพิ่นว่า
อ่ะ
<laughs> ลกง่ายอยู่ติ
ว่าไงอยู่
เออก็มันก็บ่ได้โปดเนาะ
บ่อนใดมันบ่ขาดนะบ่ได้โปรดทีดินก็บ่ได้
มันอยู่หน้าโลทั้งหยาบทั้งโปด
โปรดบ่
นะมือ
บ่ได้โปรดอันนี้นะธรรมดา
จนโป้งน่ะจนได้ตุ่มย้อนบาบาดนี่
จนได้ปรุงตุ่มโพงดิ
<laughs> แต่โลกาเช้ากูมัดมือจนโป้ง
เออ ใช่กูมัดบ่
เช้ากูมัด
มัดมือบ่นะ
บดมือผู้เดียว แล่นขึ้นมาน้ำพ่นน้ำเด้ แล่นขึ้นมาป้อนข้าวแล่นมาอาบน้ำ
มาป้อนข่าวแม่สิ
บ่ได้เต็มที่ปานใด
ทำนามาก้ายาก
จักหน่อยว่าแม่อยากเข้าโดยขึ้นมาป้อนเขาจักหน่อยว่าไปดิน
ทำข่าวรับเป็นคนดำบ่
ทั้งลำทั้งนั่นแหละหากว่านนี่บ่ได้ดำวานนี่ลกก้าอย่างเดียวเลย
ทางนกกาได้สิ
เตรียมก้าร้อยปลายเอาไว้ลงให้ไงลุมพุ่น
เออ เออให้มันได้หลายคนที่
ให้มันได้ก้าลายจังบ่ได้
ฮอนได้ร้อยไป110 120คนบ่
130ปลาย
อ่ะ
ให้หนึ่งนะ <laughs> พอให้หนึ่ง
พอดีพ่อให้หนึ่งจ้ะ ทางใต้กีบบ่อยากพ่อได้หาทำกีบแน่
แม่นก็อยากกีบแล้วแบบนี้เลย
ก็แบบนี้นะจิ
แบบนี้เลย แบบเดียวกันเลย
น้ำพุ่นมันแดง
ใช้ให้ย่ากินน้ำในกว่าลูกล่ะ
น้ำ
ให้ย่ากับลุงกินน้ำในกว่านะมึงในหลายเจ้าน่ะ
เบิ่ง ยาสิชิมเบิ่งอ้า
ชิมมึงอยู
ได้หลาย่แท้นี่
แซ่บบ่ ขนมถุงมักไง <laughs>
แซ่บๆนะ
แซ่บแซ่บว่ะ
คือเอา
อ้าวถือเอาลูกล่ะ
ให้โทรนะเฮ้ย
มีคนโทรมาบ่
ไอ้แม่
นั่งจะหึงเลยนะ
โอ้ มีคนโทรมาเนาะ ซ่อนคันพี่น้องซ่อนคันน่ะคือสิล่ม <laughs> ตอนซ่อนคันน่ะคือสิล่มแน่ดิ ตอนเพิ่นมาใหม่ๆหันปึ้งอะ <laughs> เรียบร้อย
โอเคนะ
ฮะ ข้าวแจกันหน้าน่ะมันนักบ่บ่ลงเลยลูกล่ะผุยผุยผุยมาพี่ลูกล่ะ มาพี่มาพี่มาเบิ่งน้ำหวกอยู่ฮะ มาเบิ่งน้ำหวกอยู่ให้นี่ มันสิบกได้ให้นี่กันเนาะพอดีดำเลยได้ให้นี่กันเนาะ เออ
นี่นะ
บ้านก็หลายให้อยู่ได้พี่น้องอันนี้หาบ้านป้าบ่ให้นี่ โอ้อ้าวคืองามอยู่เนาะ งามอยู่ได พอดีเลย โอ้งามอยู่ได้นี่คือเป็นกกเป็นกออยู่น่ะ
เห็นแล้วเนาะมัน ใส่ปุ๋ยเด้นี่น่ะ หากใส่ปุ๋ยฮ้อนให้นั่นน่ะ
พอไทยอันกกขมเสี่ยวบ่
แต่นั่นยังทันได้ใส่
โอ้จังพ่อเดืองๆเนาะตอนนั้นเนาะ
ใส่แล้วสิค่าให้นั่นลงไปผู้ หากใส่1 2 3 4 5 6ให้7ให้
คาดเบิดก็ได้บ่มันบ่แข็งบ่ แข็งเอาไม่ชี้เอาเหรอ <laughs> บ่เลิกก็สิ <laughs> ใช่ละขาดอยู่พุ่นบ่พ่อโอ้อยู่พุ่น มาพี่ลูกอ่ะมานำแม่พี่มาเบิ่งอยู่
ใส่หน้าแบบนี้นะพ่อ
อยู่หน้าพุ่นกระดำคือกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าตู้อ้วนเราบัดพอเฮ็ดได้อยู่นะพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาถ่ายอยู่พี่
พ่อจะไปตัวได้หน้า
พอคาดลูกเอ้ยพอคาด อันนู้นเห็นบ่น้ำหวกลูกเห็นบ่ อันไหนไอ้นู้นเห็นบ่ น้ำหวกกบเด้อค่ะเอ้ยปักไฟเด้อ
พวก เมื่อคนบาเดียวดีได้ไงเขากระทาง
โอ้ยไม่ได้อ๋อว่ะหลายๆแท้อยู่ใช่น่ะ
น้องนะ
เออ ว่ายังไม่ได้กินได้ปีนี้นะหวกอ่ะ
เคยกินหัวเสื้อ เอานี่ว่าอยาก เขาทำช็อตโดน
<laughs> เนาะได้หลายอีหลีติ จังว่ามันวัดตั้งแต่เจ้าสอนผู้บ่จัก บ่ลงลูกพอมาแล้วพอมาแล้ว คาดวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะคาดได้ก็แล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย แต่เบิ่งก็ส่งสีอ่อนอยู่ได้นี่เนาะ เฮาคาดเบิดก็บ่ส่งสีแข็งเนาะ
อ่อนอยู่มันบ่ได้นะ เอาใส่เก็บ2 ปีเด้
ตะกี้น่ะแข็งอยู่ตะกี้ติ
โอ้ยเดินปีนั้น จนยิกเอาไปแล้ว เอาเก็บใส่มันเน่าได้แค่นี้นึง
ขึ้นมาลูกน่ะมาพี่มาพี่พอสิเดี่ยวได้บัด
ให้กูใส่อยู่ได้เก็บน่ะ
แนวปรับดินเนาะ มาพี่ลูกน่ะพอเดี่ยวได้ลูก
นี่เลยเก็บโบราณเลยเก็บ ร้อยบาทต่อ
อยู่หน้าเฮงบ่ได้เลยปีนี้ บ่ทันเพิ่นขายสอบละ 2,000 2-3,000 ผู้
2,500
อ้าวก็ดีได้สอบ 1,500
พอได้ครับพอแล้วพอแล้วเนี่ยมันไม่พออะไรเนาะ
โอ้ยคักแท้ได้นะเห็นน้ำใดนะคักแท้ได้ฮะ
อ๋อเจ็บโตรถนะ
<laughs> เอาว่าให้ปู่ให้ย่ากินน้ำแน่ดูว่าถงมึงไงนึงว่ะ
แต่หนุ่มเสียมจังเป็นวันกึกอ่ะ
<laughs> แล้วแตะเก้าก็มีแต่พ่อตู้และเก็บถงใหญ่ไว้สิบ่เบิดเด้
เป็นเอานี่เอาใส่ปุ๋ยบ้าน
ตู้เก็บกินหลานกินบ่เบิด เป่งออกบ่
เป็นน้ำมาแช่ไว้สิเอาลงไปให้นั่นน่ะปล่อยลงพุ่นเลย แต่สิใส่ปุ๋ยให้นั่นบาดนี่
อืม
เอาน้ำตัวนี้ลงมาน้ำตัวลงมานี่
น้ำโตให้น่ะเนาะให้มันพอดีดำเนาะ
เอาลงมาในนี่แหละมันนี่
อืม
สิเอาเกี้ยวลงไปพุ่นไปใส่ให้นั่นน่ะสิใส่ปุ๋ยบาดนี่
โดย
จุงน้ำไว้ให้นะ
ให้วานนี่กับพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วค่ำเติบบ่วานนี่
11 โมง
11 โมงโอ้พอดีเที่ยงนะเนาะ
10 โมง 2 โมงยังแหละ
พอดีเที่ยงเลย <laughs> ให้นี่ก็ สิพอดีซ้ำกันนั่นแหละให้นี่ก็เลย
พอนี่
เพราะว่าโอ้ลุงมาซอยนำเด้เนาะ
คาดลายนะครับ คาดหลายรอบแล้วคาดรอบเดียวรอบเดียวไปเลยลูก โอ้เพลงที่มันจะทำแป้นเยอะกว่านี้
มัน
ยังแข็งวะ
อย่ามันแข็งเด้
บ่คาดเลิกลอยไปเลยลูก
คาดรวดเดียวไปเลยจัดไป
ลงมาเอาตัวนี้มานี่
<laughs> รอบเดียว
มันทำ
โมเมนต์หน้าตมเลยดิ <laughs> มาขึ้นมาพี่ลูกละมาพี่ เอาหน้าไม้ลงไปเลยล่ะว่ะพ่อ เอาแล้วว่าให้เอาหน้าไม้ลงไปเลยล่ะว่ะ <laughs> เอาอีกรอบนี่นะเอาหน้าไม้โลดล่ะว่ะ
พอมันเอา
<laughs> อันนี้มันโมเมนต์ลิ้นหลากเลยพี่ มันโมเมนต์ลิ้นหลากแล้วนะเอาไม้มาซี่เอาแล้วเหรอ
โอ้ย โมเมนต์
แต่ละไห้มันบ่คือกันเนาะพี่น้องเอ้ย
หน้าวัว
ฮะ
ไปรอบเดียวรอบเดียวเลย
พ่อจนหัว
หัวแล้วเนาะตัวเฮ็ดหน้าเต็งแหงเนี่ย ได้บ่ตัวเฮ็ดนี่ได้
วางได้บุลูกพอเดียวรถได้เลยลูก เอารถขึ้นเลย เอารถจ้างออกป่ะ แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ลงได้ลูกล่ะ ป้าไปนั่งตีนน้ำพอเด้อเด้อ ดำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โทรศัพท์ให้อยู่
เรียนดูขาดเนาะ
อ๋อมันนั่นแหละไปลงสลับนี่
อ่อนอยู่อันน่ะเฮานั่นใหม่เนาะ
ยังใหม่เด้
เอายังขาดแม่แด้วใหม่
โอ้หน้าไปชื่อเลยบ่
มันยังบ่ทันได้
เวียเลย แต่ว่าชื่อยาวดีเลยเนาะ
ๆหน้ากันยาวอ่ะ ไปโทรมาลุงบ่ มาเริ่มมาเริ่มมาไถนาเด้อ มาไถนาเด้อลุงเด้อรถไขมันได้
เห็นว่ากันเนาะสิบ่หลับเมื่อกี้เลยบ่แบบมีไทยอย่างเดียวอะไรเนาะ
หลับมึงอยู่ดิ
จักมาจากไหนก็ยังดีเลยเนาะ
จะได้เปลี่ยนชุดเดี๋ยวหลับมึงอยู่
มีแต่ ไทยเนาะ
เอาจะมัดสองมัด
มัดนึงก่อนนะ มัดนึง
แห้งหนึ่งปีว่าปีหนึ่ง
ไถนาไปใต้มาดำน้ำนี่นี่
เพิ่นเขาเจ้าหลับหน้าคือไว้เนาะ
อ่ะลองมึงอยู่เจ้าเฮ็ดไว้ได
ก็เห็นอยู่บ่
เห็นแบบซักจุบนะ
ในเอาหน้าคือเรานี่ได้ไว้
บ่
บนหมู่แม่นแล้วนะ เอามือลงกับ
เป็น
สั่งสอนอีกอยู่ปู่ ขาดหน้ากับพิษไปได้รอบนึง
คนไม่เห็นหน้า2 ปี 3 ปีแล้วเนาะ
หน้า3 ปี
ดำหน้ากับเฮ็ดจับตั้งลงซื้อบาดนี่
แต่บ่ปลายมันลง
ใช่เอาไปได้บ่ ดูขาดว่าคนห้องดูขาดบ่
เพิ่นดำหน้าไปที่ไหน เพิ่นดำหน้างามมาสิ
โอ้
เป็นลูกขาด
กินแล้วถึงกินแหละ
พี่น้อยเนาะ
มี FC ถามอยู่ว่าเชนนี่ ว่าเชนมีพี่น้องจักคนบ่คือบ่เห็นมีไผมาอยู่นำเราอ่ะ มีพี่น้องสองคนว่ะ
คนนึงก็อยู่ไทย
ผู้หนึงก็อยู่ไทย
อยู่บ้านคนนึงก็แบบ
อยู่บ้านก็ไปหาเฮ็ดเวียกข้างนอกน้ำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสู่ได้อยู่
เดินมาเล็กๆน้อยๆพี่น้อยเนาะ
เห็นบ่เต็งเลย
มาเฮ็ดให้ไถให้ยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ เราล้ำถ่า มือใหม่แล้วก็ลกก้าไว้แล้วมือใหม่แล้วก็มาไถให้สินะพี่น้องเอ้ย
กล้ากี่พังเนาะ
ดีนำ
น้องตายยังได้หลับเนาะ
กล้องหน้าบ่ได้กล้องหลังเด่นนี่
มาหลับหน้าอยู่ใกล้กันกับพ่อพี่น้อยเนาะพี่ตายอยู่พูดทางบ้านพูเนาะ
พี่นี่เห็นความตรงหน้า
นั่นก็ลงน้ำ
ผู้อนนท์ก็อยู่ไห้หน้าผู้
อันนั้นบ่หลับพอบ่ดู
ผู้ไปผู้อนนท์ดินน้ำผู้
ว่าน่ะ
เอาซะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิล่ำลาไปแล้วเนาะพบพ่อกันใหม่คลิปนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิ ลำหน้า จักมัดจักสองบ่บ่แซน <laughs> มัดหนึ่งบ่
มัดหนึ่งนี่แหละนี่ มัดหนึ่งกับ ลาได้นี่
มัดหนึ่งนี่ก็ไปได้เนาะสวยแล้วเนาะ
ไปทางไกลแน่มื้อนี้
โดย เอาซะเนาะ ร่ำลาแล้วเนาะบ่แสนเนาะ สบายดี ป้าลุง โดย สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ โดย เอาพบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ร่ำลาไปแล้วเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย